สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวถือโอกาสนะครับ พามา รีวิวนะครับชุดนะครับคอลัมน์นะครับเป็นเซตคอลัมน์ ของผมที่มีขายในท้องตลาดเป็นรุ่น 18 นิ้วนะตอนนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับจะเป็น M Series นะครับฝั่งขวามือจะเป็น EN Series นะครับ ดูนะครับภาพลักษณ์ตรงนี้คล้ายๆกันนะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างตรงที่ตู้ sub bass นะครับ เดี๋ยวฝั่งซ้ายอธิบายก่อนเป็นรุ่น M18 นะครับ ตอนนี้ขายอยู่ 35,800 บาทนะครับ คือ จะได้ตรงนี้นะครับ ข้างนี้ไม่รวม mix ไม่รวมไมค์นะครับ ฝั่งนี้นะครับ 23,700 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ขวามือตรงนี้นะครับอ่ะ ตัวตู้นะครับมองผิวเผินด้านนอกนะครับ เห็นชัดเจนนะครับว่าตะแกรงนะครับมีความต่าง ตัวนี้จะมีหักมุม ด้วยนะครับ ด้านบนนะครับจะมีถ้วยลูกยางนะครับ ให้ด้วย ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ สิ่งที่เรามองเห็นด้านนอกต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องของ power amp นะครับ EN18 นะครับ มี power amp เพียงแค่ 1 ใบนะครับ แล้วก็ M18 นะครับ จะมี power amp ทั้งหมด 2 ใบนะครับนี่คือความแตกต่างที่เราสามารถมองเห็นได้นะครับ จากภายนอกนะครับ ส่วนภายในนะครับ ตัวดอกเองนะครับ M18 จะเป็น โครงหล่อ 1,200 วัตต์นะครับ แล้วก็ EN นะครับจะเป็นโครงปั๊ม 1,000 วัตต์ครับไว้ 4 นิ้วนะครับเหมือนกันนะครับ ส่วนคอลัมน์นะครับดอกเดียวกันนะครับ ต่างแค่นะครับวิธีการต่อภายในนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ พามาฟังนะครับว่าความแตกต่างมันเป็นยังไง เดี๋ยวให้ช่างธงถือกล้องให้แป๊บหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้ฟังก่อน อ่ะช่างธงเปิดก่อน อ่ะมายืนตรงนี้ช่างธงมาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกลางนะครับอ่ะยืนตรงกลางไหนช่างธงยืน เดี๋ยวนะครับผมจะลอง เปิดเพลงให้ฟังก่อนนะครับ จากชุดฝั่งนี้นะครับ ขออนุญาตเอา เสียงนะครับจาก power amp ลงนะครับ ลองฟังดูนะครับว่าชุด M Series นะครับเป็นยังไง ผมจะเปิดความดังเท่าๆกันนะครับ อ่ะฟังฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวให้ช่างธงไม่ต้องเดินช่างธงอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมครับอยู่ที่เดิม อ่ะ ความแตกต่างนะครับ ที่ต่างแน่นอนเลยนะครับ ผมรู้สึกว่า พันเรื่องของ sub bass นะครับ มันถึงตัว M18 ดีกว่าครับไอ้นี่ดีกว่าจริงๆนะครับว่าความรู้สึกที่เราได้รับนะครับว่าด้วยกำลัง sub bass นะครับของ Power มี 2 ตัวนะครับ โกงแล้วนะครับ2นะครับกลางแหลมนะครับ ตัวนี้ดีกว่าแน่นอนเพราะว่าตัว M Series เราจะต่อด้านในนะครับ เป็นตู้ละ 4 โอห์มนะครับ ซึ่งได้กำลังขับของ Power Amp ที่ดีกว่า แน่นอนไอ้นี่จะได้เรื่องของความชัดความแรงนะครับ ส่วนฝั่งนี้ถามว่าได้ไหมก็เล่นในบ้านร้องคาราโอเกะ10 เมตร 15 เมตร ผมการันตีว่าใช้ได้นะครับ ซึ่งเป็นระบบ DSP นะครับ เหมือนกันนะครับ คือชดเชยความถี่ตัดความถี่เรียบร้อยอ่ะต่อไปนะครับ ผมจะมาเทียบนะครับเรื่องของเสียงไมค์นะครับ ให้ฟังนะครับ
จื้อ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 ฮอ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 จื้อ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 
ไอ้นี่คือผมจะตั้งไมค์แฟตนะครับ ไม่มีการปรับใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะลองฟัง
จื้อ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 
เฮ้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 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลดเสียงนะครับ
จื้อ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 
ตู้ฝั่งนี้นะครับราคา 23,700 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ ราคา 30,000นะครับ 5,800 บาทนะครับ
จื้อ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 
มิกไม่ได้จับนะครับ ต่อสัญญาณเหมือนกันนะครับ
จื้อ one two
ทดสอบทดสอบอ่ะต่างไหมช่างธงคนละเสียงนะครับ ฝั่งนี้เสียงกลางชัดกว่าพุ่งกว่านะครับ ถึงตัวกว่านะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับ ก็ถามว่าใช้ได้ไหมระยะไม่ไกลนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะสำหรับพี่ๆที่สอบถามนะครับ ว่าชุดไหนคุ้มนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็ 20,000 กว่าบาท ฝั่งนี้ 30,000 กว่าบาทนะครับ มีตังไปฝั่งนี้นะครับ เน้นประหยัดใช้งานทั่วไปฝั่งนี้ครับ คุ้มเหมือนกันนะครับสำหรับพี่ๆที่สงสัยว่า 2 เซตนี้ต่างกันยังไงนะครับ ผมก็ทำคลิปให้แล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ